ยังอยู่ที่ในห้องนะครับแสนแปดหมื่นห้าพันบาทครับ แสนเก้าครับแสนเก้าหมื่นห้าครับ สองแสนครับสองแสนหนึ่งครับ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ก็สวัสดีครับ ผมเพ่งรักนะครับ พอดี เมื่อช่วงที่ผ่านมานะครับ มีการประมูลเหรียญ สองบาทนะครับ ที่ เรียกว่าน่าตื่นตาตื่นใจมาก เพราะว่า ผู้ประมูลเนี่ยพากัน เรียกว่าประมูลนะครับ ราคาเหรียญสองบาท เนี่ยรุ่นเนี้ยมันวิ่งไปสูงถึงสองแสนนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่น บาท ซึ่งเป็นราคาที่น่าตกใจมากทีเดียวนะครับ นับว่านะครับ เป็นเหรียญที่หายากอีกรุ่นหนึ่ง นะครับ ตัวนี้มันจะเป็นเหรียญเขาเรียกว่าเหรียญนะครับที่ระลึกนะครับ เนื่องในปีเยาวชนสากล ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะครับ สภาพของเหรียญเนี่ย ก็ เป็นเหรียญนะครับ โลหะสีขาวนะครับ ทองแดงผสมนิกเกิล เคลือบไส้ในด้วยทองแดงนะครับ ครับด้านหลังก็จะเป็น ตัวเลขนะครับสองบาททั้งอักษรไทยแล้วก็อาราบิก ออกมัน นะครับโลหะสีขาวเนี่ยประกอบไปด้วย ทองแดงนะครับแล้วก็นิกเกิล นะครับ ส่วนที่เป็นไส้ในก็จะเป็นทองแดงนะครับเกือบจะ เก้าสิบเก้าจุดห้า นะครับเปอร์เซ็นต์ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางก็ คือยี่สิบสองมิลลิเมตรนะครับมิลลิเมตร หนักความหนักของเหรียญก็ เจ็ดจุดสาม กรัม นะครับ ซึ่ง ก็เป็น รายละเอียดของเหรียญนะครับ ส่วนรายละเอียดทั่วไปนะครับเหรียญสองบาทที่ระลึกนะครับเหรียญสองบาทที่ระลึกวาระสองนะครับต้องเป็นวาระสอง เป็นเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกนะครับปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดนะครับด้านหลังมันจะโชว์อยู่ นะครับ ซึ่งประกาศกำหนดลักษณะเหรียญนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด แล้วก็มีประกาศออกมาใช้เมื่อวันนั้นแหละฮะวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนะฮะ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะครับ เอ่อเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ แบบที่สอง แบบที่สองนะครับ ที่ประกาศออกมาใช้นะครับเป็นแบบที่สองในปีนั้นนะครับซึ่งผลิตออกมานะครับจำนวนห้าล้านเหรียญ ประมูลกันไป ยอดประมูลสูงสุดอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ ผมก็ไม่ทราบนะครับว่าใครว่าใครประมูลได้ไปนะครับไม่ไม่ทราบชื่อชื่อเหมือนกันแต่ เดี๋ยวผมจะให้ไปชมบรรยากาศนะครับบรรยากาศภาพ การประมูลนะครับการประมูลการสดๆนะครับที่มีการประมูลกันนะครับน่าตื่นเต้นมากผมก็เลย อยากเอามานำเสนอนะครับ ไปชมกันครับ
ครับในห้องครับ
เหรียญสองบาทไปแสน
แสนเจ็ดนะครับ แสนเจ็ดหมื่นห้าแสนแปดครับแสนแปดหมื่นห้าครับ ยังอยู่ที่ในห้องนะครับแสนแปดหมื่นห้าพันบาทครับ แสนเก้าครับแสนเก้าหมื่นห้าครับ
ปวดคอแล้ว
สองแสนครับสองแสนหนึ่งครับ สองแสนสองครับสองแสนสามครับในห้องครับ สองแสนสี่สองแสนห้าครับในห้องครับ สองแสนหกสองแสนสองแสนหกโซนถ้ารับสองแสนเจ็ดครับรับไหมครับ สองแสนเจ็ดขอบคุณครับมีไหมครับ ผมขายที่ราคาสองแสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับท่านใดมีให้ราคาเพิ่มเติมไหมครับ มันมีผมขายที่สองแสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับ เจ็ดศูนย์ห้าครับ